ก็จำได้ช่วงที่พี่ตูนเป็นรุ่นแรก แล้วก็พวกเราเป็นรุ่นสองแล้วก็ช่วงที่รอบชิงชนะเลิศคือเป็นธรรมเนียมของ Hot Wave นั่นคือว่าจะเอาวงที่เป็นแชมป์กับวงที่มีมีผลงานก็จะต้องมาโชว์เป็นรุ่นที่สองตอนนั้นคือเราเราเราก็ได้ดูพี่พี่ตูนครั้งแรกที่ที่ที่ได้เห็นนั่นแหละครับโอ้โห ดูแล้วเรารู้สึกแบบแหมเราอยากได้แชมป์จังอยากมีผลงานแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยครับคือช่วงที่อยู่ Music Bugs นั่นแหละเป็นช่วงที่เราค่อนข้างจะคลุกคลีกันมากเลย เป็นเหมือนเป็นเป็นพี่น้องกันเลยเป็นครอบครัวกันเลย คือจะคล้ายๆกันพี่ตูนนั่งรถเมล์มาทำงาน Music Bugs พวกเรา Labanoon ก็นั่ง นั่งรถเมล์เหมือนเหมือนกันแต่งเพลง จำได้ว่าช่วงที่อยู่ Music Bugs เนี่ยพี่ตูนอยู่ใต้บันไดนึงแล้วก็แบบหยิบกีตาร์โปร่งแล้วก็แต่ง แต่งเพลงแล้วแต่งอีกแต่งเพลงแล้วแต่งอีกเรารู้สึกแบบ คือแบบ
พี่เขามีความมุ่งมั่น
เออเป็นคนที่แบบแล้วก็เพลงที่พี่เขาแต่ง แต่งแต่งยุคนั้นเนี่ยมันรู้สึกมัน มันล้ำ มันรู้สึกมันเฮ้ย มันดีเหลือเกินนะสำหรับสำหรับสำหรับเรานะตอนนั้นเลยถึงแม้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ออกอัลบั้มเรารู้สึกแบบโหแบบ แหมเจ๋งอะเจ๋งอะเหมือนเป็นเป็นพี่อะมันเหมือนเป็นพี่รหัสอะเหมือนเราเข้ามหาลัยเราก็ต้องต้องมีพี่รหัสที่คอยคอยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่อยู่ทุกเรื่องเลยนะครับทุกเรื่องเลย ที่ได้มาอยู่ Genie Records ก็ ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากคำพูดของพี่ตูนเหมือนกันนะที่พี่ตูนบอกว่า ได้เวลาที่ Labanoon ต้อง สปริงตัวแล้ว ลองสักตั้งหนึ่งว่ามันเป็นยังไงก็อยากรู้เหมือนกันมันเป็นยังไงก็เลยเป็นที่มาที่ไปเพลงศึกษานารีพลังงานจนกลายเป็นว่าเราก็อยู่อยู่กับครอบครัวแมงโก้เหมือนเหมือนเหมือนที่เราอยู่อยู่ที่ผ่านมากับสิบปีที่ผ่านมาครับ จำได้ว่าช่วงที่ประทับใจครั้งหนึ่งช่วงนั้นก็คือผม หายไปนานมากแล้วก็เจอที่ อาร์ ซี เอ ผมก็บริษัทเก่าแล้วพี่ตูน งานเยอะมากเลย แล้วก็พี่ตูนเจอผมแล้วก็พี่ตูนเดินเข้ามาหาก่อนเลยแล้วก็เมธีเป็นไงโอ้โหบอกโอ้พี่ ก็รู้สึกรู้สึกเป็นเป็นอะไรที่แบบพี่เขายัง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 ไม่ลืมน้องคนนี้ยังไม่ลืมเรา พี่ตูนบอกว่ามีเมโลดี้เพลงหนึ่งอยากจะให้เมธีมามาร่วม featuring กับเขาโอ้ตอนนั้นผม ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าพี่เราคนนี้มันโอ้โหแบบ มันรู้สึกแบบในวงการเนี่ยก็ถือแบบ ยิ่งใหญ่มากสำหรับเราอะไรเงี้ยซึ่งมีวงไม่กี่วงที่ที่ทำแบบพี่ตูนทำได้อะไรเงี้ยอยู่เคยจัดคอนเสิร์ตราชมังคลาแล้วในอัลบั้มดามชาติชุดนี้เขา เขาอยากให้เรามาร่วม featuring กัน
เมื่อคำว่ารักเคยดีพอและหล่อเลี้ยงใจคน เหตุและผลที่ทำให้โลกนี้ยังมีความหมายคำว่ารักยังพอมียังคงเหลือในใจ
เป็นเป็นบทเพลงที่
คงไม่
ที่ผมชอบเพลงหนึ่งเลย ความหมายลึกซึ้งมากเลย ถ้าใครได้ฟังจริงมันไม่ใช่เป็นเพลงเพียงแค่ความรักอย่างเดียว มันเป็นเรื่องบริบทอะไรในสังคมใน ทั่วๆไป เยอะเลยครับปลิวๆฮะ
ใช่ ไม่ว่าง งานยุ่ง ไม่เหมือน bodyslam ไม่มีงาน <laughs> ไม่ยอมรับงานเลย
เล่นได้ไหมขึ้นไปลองไหม ซ้อมกันนะ
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะล่ะเซอร์ไพรส์
โอ้โห มายืนอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
โอกาสของพวกเรามีน้อย คือวันนั้นเราจัดเต็มแน่นอนนะ
ใช้สอยให้ประหยัดนะฮะ
ใช่ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะขอพี่ตูนสักสิบเพลงกันแล้วกันนะฮะ
พี่จูนบอกเยอะไปไหม
เป็นความทรงจำที่ผมต้องจำและเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับผมเลยฮะ
เขียนประวัติกับครอบครัวเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวขอประกาศนียบัตรตอนหลังเล่นเสร็จด้วย
ผมเกิดมาจากเพลงเพลงหนึ่งคือเพลงยาม ผมอยากจะให้พี่ตูนร้องเพลงยามถ้าเป็นไปได้ในวันนั้นฮะ ไม่รู้ โอ้โหคงคงคงเซอร์ไพรส์น่าดูเหมือนกันนะครับ
สนุกสนุกใช่ฮะ
ก็สิบสามปีแล้วนะครับพี่ตูนนะครับ ก็ ผมก็ยังนับถือพี่เป็นพี่เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังรักพวกพี่เหมือนเดิมนะครับ วันที่พี่สำเร็จน้องก็ดีใจ วันที่พี่รู้สึกเหนื่อย วันที่รู้พี่ รู้สึกแบบเสียใจ ผมก็ ก็ก็เสียใจเหมือนกัน ก็ให้กำลังใจพี่เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆครับอิว
ขอบคุณมิตรภาพดีๆนะครับสำหรับ ตั้งแต่เริ่มบุกเบิกมาด้วยกันจนถึงตอนนี้ผ่านมา สิบสาม ปีแล้ว พี่ตูนกับพี่พี่ปิ๊ดทุกๆคนพี่โอมน่ารักเหมือนเดิมผมว่าก็อยากให้ความรักของเรา จากที่เป็นอยู่ เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ใช่ก็
อยากบอกว่า พี่ๆก็เป็นอีกหนึ่งวงและเป็นอีกหนึ่งคนครับที่เป็นไอดอลให้ผมเล่นดนตรีและเพื่อนๆและน้องๆทุกคนครับที่เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ยังอยากเล่นดนตรีและก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ๆมากๆครับกับ การสั่งสอนที่สอนว่าต้องทำยังไงต้องทำยังไงอย่างเนี้ยครับ
แล้วก็วันนั้นเราก็เป็นเกียรติเหมือนกันที่ Labanoon ก็จะได้อยู่หนึ่งในนั้น
ส่วนร่วม
หนึ่งในนั้นด้วยครับผมครับ
เราเจอกันนะครับ
เจอกันนะครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับ
ครับเรามาสนุกพร้อมกันครับโดยการที่ตะโกนสุดเสียง
โดดสุดขา
ชูสุดแขนครับ ไปพร้อมๆกันครับ
มาตะโกนสุดเสียง โดดสุดขา ชูสุดแขน ใน หนึ่งร้อย plus Presents คอนเสิร์ต bodyslam สิบสาม ทุ่มสุดตัวพร้อมกัน เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ริมทะเลสาบเมืองทองธานี จำหน่ายบัตรวันแรก สามสิบ เมษายนนี้ สนับสนุนโดย หนึ่งร้อย plus เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ